สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะมาตอบนะคะคำถามนะคะของแฟนคลับที่ถามมานะคะ มีอยู่ประมาณ 4 คำถามนะคะคำถามที่ 1 พี่กุ้งคะพี่กุ้งสีอะไรคะสีแดง สีเหลือง หรือสีอะไรแหม เป็นคำถามที่ตอบยากใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งขอเลือกนะคะ เป็นสีภรรยาดีกว่านะคะ แล้วคำถามที่2ถามว่าพี่กุ้งคะพี่ตาต้ากลับไปหรือยังคะอยากจะบอกนะคะว่าขณะนี้ตาต้าขึ้นเครื่องอยู่นะคะ ยังไม่ถึงซานฟรานเลยค่ะ แล้วก็เห็นว่าช่วงพักเบรกเครื่องนะคะ ก็ส่งข้อความมาบอกว่ามีสื่อจากประเทศอังกฤษนะคะ เข้ามาติดต่อนะคะ เตรียมจะออกสื่อแล้วนะคะ โอ้โห บอกแล้วนะคะว่าอาชีพแห่งภูมิปัญญา ดังมัดใจสื่อจริงๆนะคะ ส่วนคำถามที่3นะคะคำถามยอดฮิตเลยนะคะ พี่กุ้งคะอยากจะมาบูชาพ่อชูชกที่บ้านได้ไหมคะ อันนี้ขอตอบเลยนะคะว่าไม่ได้ค่ะ เพราะที่บ้านพี่กุ้งนะคะ มีอาชีพตบนม ตบหน้าแล้วก็ตบสั่งสอนนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งเปิดตำหนักเสร็จ พี่กุ้งจะเข้าไปนะคะ ไปแจ้งเอาไว้ในเว็บนะคะ ให้แฟนคลับเข้าไปดูนะคะ ไปไหว้ไปเขียนขอกันเลยนะคะ ที่ตำหนักนะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะคำถามยอดฮิตนะคะ พี่กุ้งคะบอกหวยหนูหน่อยค่ะ อันนั้นขอตอบว่าบอกไม่ได้นะคะ ต้องไปขอกันเอาเองนะคะ ว่าโชคลาภวาสนาบางคนก็ขอได้2ตัว บางคนขอรางวัลที่1 บางคนขอบ้านพร้อมที่ดิน แล้วแต่ความศรัทธาของคุณนะคะ จบคำถามเสร็จนะคะ ก็จบคลิปพอดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย